แล้วเพราะว่าอากาศหนาวมากแม่สมศรีทนไม่ไหวมือชาไปหมดไม่ได้เอา สวนสาธารณะดูวังเวงมากนะคะเด็กๆออกมา สวนสาธารณะอากาศก็จะดูวังเวงวังเวงแบบนี้เลย สมศรีก็ทำไม่เป็นเนาะเพื่อนๆค่ะก็ สาวน้อยนางก็อยากเล่นอยากขับอยากขี่แท้รถมาจอดอยู่มุมนี้นี่เองนี่เป็น10กว่าคันเลยนะคะ ไอศครีมให้คนละ1แท่งนะคะ ขนาดว่าหนาวหนาวยังกินไอศครีมได้หนูไม่หนาวเหรอคะ กินไอศครีมยิ่งแต่หนาวอ๋อนางบอกว่าหนาวนิดหน่อยค่ะ ไปเดินกลับบ้านกันค่ะ บานแล้วดอกไม้ มาแล้วพี่น้องคะ Snowdrop ดอก Snowdrop บานแล้วนะคะ บานแล้วแต่ว่ายังออกดอกไม่เต็มที่นะคะยังบานไม่เต็มที่นะคะ สวยงามมากมาเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ ดอก Snowdrop ที่อังกฤษค่ะตอนนี้ออกดอกบานแล้วนะคะ ขากลับแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็คือแบบเราอยู่ได้ไม่นานนะคะแค่ชั่วโมงกว่าๆก็ต้องกลับแล้วเพราะว่าอากาศหนาวมากแม่สมศรีทนไม่ไหวมือชาไปหมดไม่ได้เอา ถุงมือมาเนาะเพื่อนๆค่ะอากาศโรแมนติกสวยแต่ว่าหนาวเราก็สู้ไม่ไหวนะคะเราสู้ไม่ไหวนะคะถ้าเรามาอยู่ข้างนอกนานๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ จะทำให้ร่างกายเรา เหมือนแบบว่าเวลาเราแก่ตัวมาเราก็จะเจ็บปวดตามกระดูกกระเดี่ยวนะเพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะเราไม่ได้แบบ ดูแลตัวเองตั้งแต่ที่เราอายุ ยังแบบว่ายังหนุ่มๆสาวๆแบบนี้เนาะก็ยังว่าเลยค่ะเราไม่ได้เกิดมา บน เขาเรียกว่าอะไรอะเราไม่ได้เกิดมา เราเกิดมาจากเมืองร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะร่างกายเราอยู่ยังไงเราก็ไม่ชินหรอกค่ะ อยู่ยังไงเราก็ไม่ชินนะคะเพื่อนๆค่ะถึงว่าจะอยู่มา10กว่าปีก็ยังไม่ชินนะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เด็กๆสาวน้อยนางเล่นไปกับเพื่อนดูข้างหลังนะคะเป็นภาพแบบว่าโรแมนติกมากใบไม้ที่หล่นลงมาก็จะกองทับถมกันเป็นปุ๋ย ย่อยสลายไปตามกาลเวลาของฤดูกาลของเขานะคะ จะเข้าฤดูสปริงแล้วนะคะก็จะ แต่ว่าก็ยังหนาวหนาวและหนาวมาก มีคนพา สุนัขออกมาเดินเยอะกันเลยนะคะ ออกมาเดินเยอะมากเลยนะคะ ออกมาเดินออกกำลังกายเนาะ ตอนนี้เหมือนกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องเนาะ พาลูกออกมาเล่น วิ่งตามลูก ก็จะหิวแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เดินคุยกับลูกว่ากลับบ้านไปเราจะกินอะไร มีไก่เตรียมไว้นี่นะเนาะ ชีวิตในต่างแดน เขาพาทำอะไรเราก็ เข้าเมืองตาหลิ่วเราก็หลิ่วตาตามก็ว่ากันไปค่ะ ชีวิตช่วงวันหยุดของแม่สมศรีในวันนี้นะคะ พาสาวน้อย และเพื่อนของนางออกมาที่สวนสาธารณะใกล้ๆบ้านค่ะ แต่ว่าอากาศไม่เป็นใจนะคะ อยู่ได้ไม่นาน แม่สมศรีต้องชวนลูกกลับค่ะ เพราะว่ามันหนาวมากเลย มือเราเย็นค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีไม่ได้เอาถุงมือมานะคะ มือก็จะเย็น ทนไม่ไหวค่ะ เราทนไม่ไหวจริงๆ ขนาดว่าเราอยู่มานานแล้ว เราก็ยังไม่ชินกับสภาพอากาศแบบนี้นะคะ แต่มีคนมาเดินเล่นที่สวนสาธารณะเยอะเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเยอะมากเลย วันนี้ บ่าย 3กว่าแล้วยังไม่เห็นแดดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แม่สมศรียังไม่เห็นแดดในวันนี้นะคะ เรา ก็ลุ้นกันว่าเราจะมีแสงแดดให้เห็นไหม ภาพก็จะเวียนหัวนิดนึงนะคะ ต้องขออนุญาตด้วยนะคะ แพนให้เพื่อนๆได้ดูเนาะนู่นข้างหลัง เป็นภาพที่สวยงามมาก สวยงามแต่ว่าหนาว สาวน้อยและเพื่อนก็เดินนำหน้าแม่สมศรีไป แม่สมศรีก็เดิน ระวังหลังให้ลูกไปนี่มาเห็น ไม้แกะสลักค่ะ แกะสลักเป็นรูปกบนะคะเพื่อนๆค่ะ จะให้เพื่อนๆดู รูปกบ แกะสลักเป็นไม้ท่อนเดียวนะคะ ไม้ท่อนเดียวแกะสลัก ฝีมือปราณีตมาก ตอนนี้แม่กับลูกเดินกลับบ้านกันสองคนเพราะว่าแยกทางกันนะคะ สาวน้อยเพื่อนหนูกลับบ้านแล้วเนาะก่อนจะกลับบ้านก็ซื้อไอศครีมให้คนละ1แท่งนะคะ ขนาดว่าหนาวหนาวยังกินไอศครีมได้หนูไม่หนาวเหรอคะ กินไอศครีมยิ่งแต่หนาวอ๋อนางบอกว่าหนาวนิดหน่อยค่ะ ไปเดินกลับบ้านกันค่ะ เพื่อนนางเดินกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่า แม่ของนางโทรมา ก็เลยแยกกัน นางก็เดินกลับบ้านไปคนละทาง แม่กับลูกก็จะเดินกลับบ้านของตัวเองไปอีกคนละทางนี่นะคะ ในวันนี้ภารกิจที่พาสาวน้อยมาที่สวนสาธารณะนะคะ มาเล่นที่สวนสาธารณะ แล้วก็ก่อนกลับได้กินไอศครีมด้วยใช่ไหมคะ ก่อนกลับได้กินไอศครีมด้วยคนละหนึ่งแท่งกับเพื่อนนะคะ เพื่อนก็เดินแยกขอตัวแยกกลับบ้าน แม่เขาก็โทรมาขอบคุณเราว่าขอบคุณที่ดูแลลูกเขาและพาลูกเขาไปเล่นที่สวนสาธารณะนะคะ พอดีข้ามถนนเราต้องดูทางดีๆนะคะ ไม่มีทางม้าลายตรงนี้ไม่มีทางม้าลายเราต้องดูทางดีๆพอดีอาทิตย์หน้าสาวน้อยนัดกับเพื่อนคนนี้นะคะ จะให้เพื่อนไปนอนด้วยที่บ้านค่ะ นัดกัน แต่วันนี้มาออเดิร์ฟก่อนออกมาเล่นด้วยกันก่อน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าลุ้นกันว่าจะมีเพื่อน เพื่อนจะมานอนด้วยหรือเปล่านะคะ ก็คือนางตื่นเต้นมากเลย You excited yeah? นางตื่นเต้นมากเลยว่าเพื่อนจะมาเล่น จะมานอนด้วยที่บ้านนะคะ แต่บ้านเขาก็อยู่ไม่ไกลจากแม่สมศรีนะคะเพื่อนค่ะ เราเดินไปหากันประมาณ 5 นาที แต่ว่าที่นี่เขาไม่ได้ว่าจะปล่อยให้เด็กไปนอนบ้านใครบ้านมาไปนอนบ้านเพื่อนได้ง่าย ๆนะคะ เราต้องสนิทใจและเชื่อใจกันจริง ๆ ว่า เรารู้จักครอบครัวเขาดีหรือเปล่า พ่อแม่เขาเป็นยังไงนะคะ ที่นี่เนาะก็มาเล่าสู่กันฟังโอ้ยตอนนี้มือเย็นมากเลยมือแข็งเลยนะคะเพื่อนๆค่ะตอนที่ควักเงินนับเหรียญซื้อไอศครีมจ่ายเงินให้ลูกนะคะพ่อใหญ่ขายไอศครีมหัวเราะนะคะ บอกเขาว่าฉันนับไม่ถูกแล้ว มือฉันเย็นหมดแล้ว มือเย็นจับเหรียญไม่ได้ จับแล้วก็หลุดหลุดหลุดดูสาวน้อยนางกินไอศครีมแบบ <laughs> นางไม่รู้หนาวรู้อะไรเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เราก็เดินกลับบ้านกัน ไปทางนี้บ่ไปทางนี้เนาะ Go this way เบิ่งทางนำข้ามถนนเพราะว่ามันบ่แม่นทางม้าลายเด้ <laughs> มันไม่ใช่ทางม้าลายนะคะ เราต้องดูนะคะ เพราะว่าถ้ารถชนมาเราผิดเต็มๆ แต่ถ้าเราข้ามทางม้าลายเราก็ไม่ค่อยดูรถนะคะ ทางม้าลายเราก็หลับตาข้ามได้เลยนะคะ เราก็จะมาเห็นรถแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ รถเป็นรถสกูตเตอร์ electric ไฟฟ้านะคะ ถ้าเราอยากจะใช้บริการเราต้องเข้าผ่านแอปนะคะ เพราะว่าแม่สมศรีก็ทำไม่เป็นเนาะเพื่อนๆค่ะก็สาวน้อยนางก็อยากเล่นอยากขับ อยากขี่แต่ว่าแม่ทำไม่เป็นนะคะ ปล่อยให้นางสำรวจไปค่ะ ปกติจะจอดอยู่ตรงนี้ประมาณ10กว่าคันเลยนะคะ มีคนใช้บริการเขาก็เอาไปจอดไว้ที่อื่น Come on, go now. กลับบ้านกัน เห็นนั่นเห็นนี่ก็จอดดูนะคะ เพราะว่านี่เขาเอารถมาจอดไว้ข้างทาง ติดป้ายขายกันแบบง่ายๆแบบนี้เลยไม่ต้องแบบไปโฆษณาที่ไหนใครผ่านไปผ่านมา เห็นถูกใจก็ซื้อไปเลยค่ะ Pardon?
I bit my tongue.
โอ้ยกัดลิ้นตัวเอง
<laughs>
โอ้เลือดออกเลย กินไปกัดลิ้นตัวเองแล้วใครบอกให้กินแบบนั้น มัวแต่กินเพลินแล้วก็เล่นเพลินดูนั่นดูนี่ กัดลิ้นตัวเอง โอ้ยมางึดแท้นอ
It hurt.
ลุงเอ้ยฮะเฮ้ยจะไหนไผสิไป แม่ก็ซอยบ่ได้ดอก
Blue.
อยู่กัดลิ้นเจ้าของปานนั้นไผสิไปซอยได้ น้ำตาไหล กัดลิ้นตัวเองมันก็เศร้า Yeah, I see it. กินไป <laughs> แล้วก็กินต่อนะ <laughs> แล้วก็กินไอศครีมต่อนะคะ <laughs> แม่กับลูก โอ้ย มีแต่แนวเนาะลูกก็ได้ จะถึงบ้านแล้วนะคะ เดินกันไป เรามาเจอแล้วนะคะนี่ แท้ๆ รถมาจอดอยู่มุมนี้นี่เอง นี่เป็น10กว่าคันเลยนะคะ Come on. ก็คือมาจอดอยู่ใกล้กับที่รอรถเมล์ค่ะ Bus stop เขาทำดีมากนะคะ ที่รอรถเมล์ที่อังกฤษทำดีมาก เราจะถึงบ้านแล้วในการที่เราเดินมาวันนี้นะคะ ที่พาภารกิจวันนี้ที่พาสาวน้อยมาที่สวนสาธารณะมาเดินเล่นกัน มาสูดอากาศบริสุทธิ์แต่ว่าหนาวยิ่งกว่าเดิม หนาวยิ่งกว่าเดิม ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ หนูขออนุญาตกลับบ้านแล้วค่ะ
Why? They're never gonna get it.
เรเวลแล้วกับผ้าห่อเบาเอียงลูกก็ได้ ตอนนี้เรามาถึงถนนใหญ่แล้ว แล้วก็จะถึงบ้านเราแล้วนะคะ มาถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ วันนี้แม่กับลูกและเพื่อนของสาวน้อยก็ส่งเขาที่หน้าปากซอยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ